สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาจัดแนวทางคัดเน้นๆทั้งหมด สี่ คู่นะครับผมวันนี้จัดให้จำๆเลยนะครับแต่อย่าลืมนะผมใครที่อยากเข้ากลุ่มกับเรากดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดหัวที่บอลลาลิก้าสเปนก่อนเลยดีกว่านะครับผมก็เป็นคู่เซบีย่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางเอลเช่นะครับเซบีย่านะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับชนะสามแพ้ไปสองส่วนทางเอลเช่ห้านัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยแต่ถ้ามองเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดนะผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นทางเซบีย่านะผมที่ทำได้ดีกว่าชนะไปได้ถึงสองประตูศูนย์แล้วมาดูสถิตินัดล่าสุดทางเซบีย่านะก็แพ้โอซาซูน่ามาในบอลโคปาเดเลนะผมสองประตูหนึ่งก่อนหน้านั้นฟอร์มในบ้านนะผมชนะคาดิสหนึ่งศูนย์ชนะทางเกเตเฟ่สองประตูต่อหนึ่งนะผมก็กลับว่าฟอร์มของทางเซบีย่าก็เริ่มกลับมาดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมแต่ถ้าให้มองกลับกันกับฟอร์มของทางเอลเช่นัดล่าสุดเสมอกับโอซาซูน่ามาแต่ฟอร์มไปเยือนนะผมเสมอคาดิสนะครับผมบุกไปเยือนทางเซลต้านะผมก็แพ้มาบุกไปเยือนทางแอตเลติโกมาดริดก็แพ้มานะครับผมและตอนนี้ถ้าให้มองในเรื่องลำดับสองทีมนี้นะผมอย่างเซบีย่าอยู่อันดับที่สิบห้านะครับผมส่วนทางเอลเซ่เนี่ยอยู่อันดับที่บ๊วยเลยนะผมก็คือว่าแข่งมาทั้งหมดสิบแปดนัดยังไม่ชนะใครแม้แต่นัดเดียวถ้าให้มองจากคู่นี้นะครับผมก็อย่างที่เราเห็นได้ชัดเจนว่าเซบีย่าฟอร์มเริ่มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าเซบีย่าจบได้แน่นอนหนึ่งประตูล้อแค่ลุ้นประตูที่สองนัดนี้ขอมองไปที่เซบีย่าได้เลยนะครับเอาไปดูอีกหนึ่งคู่ที่ผมมาจัดให้นะครับผมเป็นบอลบุนเดสลีกาเยอรมันก็เป็นคู่บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผมช่วงนี้นะครับผมบาเยิร์นมิวนิกก็ทำให้ผิดหวังบ่อยเหลือเกินนะผมห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะไปสองเสมอไปสามคือสามนัดหลังสุดเนี่ยผิดหวังถึงสามนัดเลยนะครับผมกลับกันกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผมห้านัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยชนะไปสี่เสมอไปหนึ่งนะครับและมาดูสถิติที่เคยเจอกันนัดล่าสุดนะผมก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะผมนัดล่าสุดกดแฟรงก์เฟิร์ตไปถึงหกประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ถ้ามองในเรื่องฟอร์มนัดล่าสุดของทางบาเยิร์นมิวนิกก็เสมอโคโลนมานะผมเสมอไลป์ซิกเสมอเรดบูลซาบวกก็ถือว่าแปลกๆนะบาเยิร์นช่วงนี้นะครับผมกลับกันกับทางแฟรงก์เฟิร์ตนัดล่าสุดเสมอไฟบวกนะผมก่อนแล้วนั้นชนะชาลเก้ สี่ศูนย์ แต่ถ้าให้มองในเรื่องฟอร์มไปเยือนก่อนพักบอลโลกเนี่ยเขาไปบุกเยือนใหม่นะครับผมจบเสมอแล้วหนึ่งบุกไปเยือนทางเอาบวกชนะมาได้ สองหนึ่ง ก็ถ้าให้มองโดยรวมก็แฟรงก์เฟิร์ตก็ถือว่าคุณภาพดีเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าให้มองในเรื่องลำดับตอนนี้นะผมบาเยิร์นมิวนิกอยู่อันดับที่หนึ่งนะผมไลป์ซิกไล่จี้มาแล้วนะครับผมเหลือแค่ห่างคะแนนเดียวถ้าบาเยิร์นมิวนิกไม่ชนะอีกก็น่าเป็นห่วงแล้วผมตำแหน่งแชมป์อาจจะหลุดไปได้กับการกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผมก็สิบเจ็ดนัดชนะเก้าเสมอสี่แพ้ไปสี่อยู่อันดับที่สี่นะผมมีอยู่ที่สามสิบคะแนนถ้าชนะนัดนี้นะผมแต้มจะแซงยูเนียนเบอร์ลินขึ้นไปอยู่ที่สามนะครับถามว่าสองทีมนี้นะผมก็ต้องรอลุ้นทั้งคู่เพราะว่าทั้งสองทีมนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าต้องการแต้มอย่างมากกันทั้งคู่นะผมแล้วถ้าให้มองเรื่องสถิติในบ้านของบาเยิร์นมิวนิกแปดนัดที่เขาแข่งในบ้านแต่เปิดฤดูกาลมาเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมชนะไปห้าเสมอไปสามกับการกับฟอร์มไปเยือนของทางแฟรงก์เฟิร์ตก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแปดนัดแพ้เพียงแค่นัดเดียวเสมอไปสามและชนะไปถึงสี่แต่ถ้าให้มองวันนี้นะผมบาเยิร์นมิวนิกก็แห่แอบเปิดมาถือว่าดูเดือดอีกเหมือนเดิมนะผมตามสไตล์บาเยิร์นนะครับผมก็ต้องจบให้ได้ถึงสองประตูเท่านั้นนะแต่ว่าถ้าบาเยิร์นมันสะดุดเสมอมาสามนัดติดแล้วแล้วถ้ามาสะดุดเสมออีกนัดหนึ่งเนี่ยผมมองว่าน่าเป็นห่วงเกินไปนะผมนัดนี้ผมมองว่าบาเยิร์นน่าจะถล่มได้นัดนี้ขอมองไปที่บาเยิร์นมิวนิกได้เลยนะครับ แล้วไปดูอีกหนึ่งคู่ที่ผมจัดให้วันนี้นะผมก็เป็นทางเคโมเนเซ่นะว่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางอินเตอร์มิลานนะครับเคโมเนเซ่นะผมฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามส่วนทางอินเตอร์นะผมชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะครับแต่ถ้าคู่นี้เจอกันมาทั้งหมดแปดครั้งเนี่ยเป็นทางเคโมเนเซ่ที่ยังไม่สามารถชนะอินเตอร์มิลานได้แม้แต่ครั้งเดียวนะผมเจอกันมาแปดครั้งมิลานชนะไปเจ็ดและเสมอไปเพียงแค่นัดเดียวนะครับและนัดล่าสุดก็กดไปถึงสามประตูต่อหนึ่งไปดูเคโมเนเซ่นะครับผมนัดล่าสุดนะก็บุกไปเยือนทางโบโลญญาจบเสมอแต่ฟอร์มในบ้านก่อนนั้นไปแพ้กับมอนซ่า สามสอง นะผมแพ้ยูเว่ หนึ่งศูนย์ แพ้กับอูดิเนเช่ก็ถือว่าฟอร์มดูย่ำแย่มากสำหรับว่าสามนัดหลังสุดในบ้านเขาก็ยังไม่ชนะใครเลยกับการกับอินเตอร์มิลานนัดล่าสุดแพ้เอมโปลีมาแต่ว่าฟอร์มไปเยือนของเขานะครับผมชนะทางเอซีมิลานในซุปเปอร์คัพมาได้ถึงสามประตูศูนย์บุกไปเยือนทางมอนซ่านะครับผมจบเสมอ สองสอง แล้วก็บุกไปเยือนซัสโซโลชนะมาได้ หนึ่งศูนย์ ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากนะครับแต่ถ้ามองในเรื่องลำดับตอนนี้นะครับผมอินเตอร์มิลานตอนนี้อยู่ลำดับที่ห้าเลยนะผมถ้าเขาชนะนัดนี้จะมีทั้งหมดสี่สิบคะแนนจะแซงขึ้นมาอยู่ลำดับที่สองกับกันนะครับผมกับทางเคโมเนเซ่ตอนนี้อยู่บ๊วยเลยนะครับผมสิบเก้านัดยังเก็บชัยชนะใครไม่ได้แม้แต่นัดเดียวถ้ามองจากคู่นี้แล้วนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าแอบเปิดมาแปลกเหลือเกินนะครับผมจบเพียงแค่สองประตูทุกอย่างคือยิ้มหวานๆเลยและถ้ามองในเรื่องฟอร์มคือบ๊วยนะเจอลำดับที่สี่นะครับผมถ้าเปิดมาลูกครึ่งถึงสองลูกเนี่ยผมก็ยังมองว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าเคโมเนเซ่อาจจะมีเซอร์ไพรส์เราเห็นแต่ถ้าให้มั่นใจจริงๆคู่นี้ผมแนะนำไปที่สกอร์สูงได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้นะครับผมเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของทางเรดดิ้งนั่นเองนะครับแมนยูนะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดนะก็ชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งก็ถือว่าฟอร์มดูร้อนแรงอย่างมากนะผมกับกันกับเรดดิ้งชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองนะครับคู่นี้นะครับผมนัดล่าสุดที่เจอกันมาก็เป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมชนะเรดดิ้งไปสองประตูต่อศูนย์แล้วก็ชนะ สี่ศูนย์ นะครับเอาง่ายๆนะครับผมสถิติที่เจอกันมาสิบเอ็ดครั้งเป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไปถึงแปดและเสมอสามไม่เคยแพ้ให้กับเรดดิ้งเลยและแต่ละนัดนะผมสองนัดหลังสุดเจอกันมานะผมเป็นแมนยูกดไปถึงหกประตูเลยนะครับแล้วนัดล่าสุดนะผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโชว์ฟอร์มโดดเด่นกดนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับผมบุกไปเยือนอาร์เซนอลแพ้มาก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าช่วงนี้อาร์เซนอลฟอร์มร้อนแรงมากแต่กลับกันกับฟอร์มในบ้านเนี่ยเขาชนะทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้ด้วยนะครับผมในศึกคาราบาวครับก็ชนะชาลตันมา สามศูนย์ นะผมในศึก เอฟ เอ ก็ชนะเอเวอร์ตันมา สามหนึ่ง ก็ฟอร์มในบ้านถือว่าดูโดดเด่นเลยกลับกันนะผมกับทางเรดดิ้งนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้สโต๊กมาถึงสี่ประตูศูนย์ก่อนหน้านั้นนะผมเสมอควีนสปาร์คและฟอร์มไปเยือนยังแพ้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนอยู่เลยนะครับและถ้าให้มองในลำดับในลีกของตัวเองนะครับผมอย่างทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้นะครับผมอยู่ลำดับที่สี่ส่วนทางเรดดิ้งอยู่ลำดับที่สิบสี่เลยนะผมแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมเปิดมาดุเดือดอย่างมากต้องจบอย่างน้อยคือสามประตูให้ได้นะครับผมก็แอบหวังว่ามันจะทำได้ไหมก็ลุ้นยากนิดนึงนะครับผมถามว่าสถิติที่เจอกันมาก็ถือว่าคมขาก็จริงแต่ผมมองว่าเต็มที่ก็จบได้แค่เพียงสองประตูนะผมนัดนี้ผมเลยมองว่าเรดดิ้งโอกาสแพ้ขาดขาดน้อยมากนะผมและอีกอย่างคือผมมองว่าแมนยูมีการ rotation แน่นัดนี้ขอมองไปที่เรดดิ้งได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปให้นะผมทั้งหมดสี่คู่สี่ลีกเลยนะครับผมอ่าและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วก็หนึ่งทุ่มตรงเรามีไลฟ์สดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมใครอยากที่ได้แนวทางเพิ่มเติมไงก็มาดูด้วยกันได้นะครับผมแล้วก็ใครอยากเข้ากลุ่มกับเรานะครับผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ